การเล่นเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ มักจะมีคำกล่าวที่ว่าคุณจ่ายเงินเท่าไหร่ คุณก็ได้คุณภาพเสียงตามเงินที่จ่ายเท่านั้น ซึ่งความหมายนี้ก็ถูกต้องนะครับ ต้องยอมรับว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าคุณจะเล่นเครื่องเสียงแบรนด์ดังกันจริงๆ ในระดับเริ่มต้นนะครับ งบประมาณเนี่ยก็ต้องแตะหลักหมื่นขึ้นไปอย่างแน่นอน แต่มันก็มีคำถามขึ้นมาว่าสำหรับใครที่เกิดมีงบประมาณจำกัดจริงๆนะฮะ แต่ว่าอยากจะเล่นเครื่องเสียงแบบแยกชิ้นเนี่ยที่มีคุณภาพเสียงแบบ Hi-Fi เนี่ยมันพอจะเป็นไปได้ไหม คำตอบก็คือเป็นไปได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็พยายามค้นหาเครื่องเสียงที่น่าสนใจมาแนะนำกัน ตัวแรกก็คือ ไอ มา เป็น Integrate Amp จากประเทศจีนนะครับ ถ้าเกิดเราสั่งจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์มาเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยก็จะมีราคาประมาณไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ ตัวแอมเนี่ยเป็นแอมขนาดจิ๋วใช้ชิปภาคขยาย ที พี เอ สามสองห้าห้า Class D ระบุกำลังขับเนี่ย สามร้อย วัตต์ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นวัตต์ peak ซะมากกว่านะครับ กำลังขับจริงๆแล้วที่โหลด สี่ โอห์มเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ วัตต์ ซึ่งก็ถือว่าพอตัว มี Input Analog ให้ หนึ่ง คู่สำหรับต่อแหล่งโปรแกรม แล้วก็ใช้ภาคจ่ายไฟแบบ Switching ซึ่งไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะครับ ต้องซื้อแยกต่างหาก ทางผู้ผลิตเนี่ยแนะนำให้ใช้ภาคจ่ายไฟ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ ซึ่งหาซื้อเป็นอะแดปเตอร์อาจจะยากสักหน่อย ก็สามารถเลือกซื้อใช้แบบ สามสิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ หรือว่า สี่สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ แทนก็ได้ ทั่วไปเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ความน่าสนใจของแอมป์ตัวนี้ก็คือได้รับการรีวิวจากเว็บไซต์ Audio Science Review ซึ่งเน้นเรื่องของการวัดสเปคเนี่ยออกมาดีเลยทีเดียว สามารถทำคะแนนได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานของแอมป์ที่เข้าไปทดสอบทั้งหมดนะครับ แน่นอนว่าเรื่องของการวัดสเปคเนี่ยมันก็เป็นคนละเรื่องกับการฟังด้วยหู แต่ว่าแอมป์ราคาเท่านี้เนี่ยผมก็อยากให้เรามาโฟกัสที่เรื่องของสเปคเอาไว้สักหน่อยก่อนก็ดีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมีแอมป์แล้วก็ต้องมีลำโพง ลำโพงที่ผมแนะนำให้มาจับคู่กัน ผมเลือกเป็นลำโพงยี่ห้อ Denton Audio นะครับ รุ่น บี หกห้าสอง Air ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทต่อคู่นะครับ คุณก็จะได้ลำโพง Bookshelf แบบ สอง ทาง ระบบตู้ปิดนะครับ ที่ใช้ tweeter แบบ Air Motion Transformer ที่เด่นทั้งเรื่องความใส ความ smooth แบบที่หาได้ยากในระดับราคานี้นะครับ ตัว Woofer Bass Midrange เนี่ยก็จะเป็นขนาด หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งสามารถตอบสนองเสียงย่านต่ำได้อย่างเพียงพอแน่นอน ที่สำคัญเลยก็คือขับง่ายไม่กินวัตต์นะครับ แล้วก็ยังแถมสายลำโพงมาให้ด้วย ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือขั้วต่อสายลำโพงเนี่ยมันเป็นแบบสปริงหนีบ ดังนั้นเนี่ยในการอัปเกรดสายลำโพงเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่สะดวกเท่าไหร่นัก ทั้งสองชิ้นที่ผมแนะนำเนี่ย คุณลองไปค้นหาในเว็บไซต์ออนไลน์ได้เลยนะครับ หาไม่ยาก ราคารวมกันแล้วเนี่ย อยู่ในงบประมาณแค่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง หาแหล่งโปรแกรมมาเชื่อมต่อแบบง่ายๆ เช่น มือถือหรือโน้ตบุ๊กเนี่ย คุณก็จะได้ system ฟังเพลงราคาประหยัดแต่คุณภาพการฟังเพลงเนี่ยสามารถทำให้คุณมีความสุขได้เช่นเดียวกันครับ
ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า อีสต์วิลล์ และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อัศวโสภณ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ ไลน์ แอท อัศวโสภณ